สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC หนุ่มสุรินทร์นะครับ วันนี้ผมจะไปส่งรถไถอีกหนึ่งคันนะครับ พอดีพี่ชายแกมาดูแล้วครับ แกเอาเฉพาะชุดนี้นะครับ หัวนะครับ กำลังจะเดินทางขึ้นรถไปส่งนะครับ ไปที่ไหนกัน ฝากติดตามครับผม ขอบคุณครับ ครับ ผมก็มาถึงขั้นตอนที่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เพื่อเตรียมที่จะเอารถไถนะครับ ขึ้นรถกระบะนะครับ ไปส่งให้พี่ชายที่อยู่อำเภอลำดวนนะครับผม ขอบคุณแม่เอาบองโอนដែលបានមើល បានស្ដាប់ថ្ងៃនេះផងនេះបាទ วันนี้ส่งรถไถមួយคันបាទ นี่ครับ กำลังหาเหลี่ยมนะครับ หาเหลี่ยมขึ้นรถไถนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านั้นมีฝนตกด้วยนะครับ ทำให้ไม้เปียกนะครับ ก็ค่อนข้างจะดูแล้วน่าจะลื่นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดแจงหาเหลี่ยมนะครับ เพื่อจะขึ้น นี่ครับ ทีมงานตาไวนะครับ ตาไวมาช่วยในการนี้นะครับ แล้วก็มีพ่อกับแม่นะครับที่ยืนให้กำลังใจนะครับ พี่ชายก็รออยู่ที่บ้านแล้วนะครับ การขึ้นก็ต้องใช้ความชำนาญหน่อยนะครับ ถ้าคนที่ไม่ค่อยคล่องหรือขับไม่ค่อยคล่องก็ไม่แนะนำให้ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ใช้เป็นพื้นดินนะครับ นี่ครับ ไม้เกือบฟาดไปที่ขาผมนะครับ แต่ผมรู้สึกอยู่แล้วครับว่ามันเกือบโดนครับ ก็มาถึงเรียบร้อยนะครับ ก็มาถึงนะครับ บ้านพี่ชายนะครับที่อยู่ลำดวนนะครับ นี่กำลังถอดเชือกนะครับ นี่ครับ วันนี้ไม่ได้เป๊กนะครับ หน้ายังสดใสอยู่นะครับ ทีมงาน มันเต้นบานเพอะสรา นี่ ออยคือการสันบัตร ก็กำลังนำรถไถนะครับ ไปส่งถึงที่บ้านเลยนะครับ ยามเย็นๆ นะครับ ปิดยามเย็นๆ พี่ชายต้องการรถขนหญ้าวัวควายนะครับ นี่ แม่เอาចង់បានរថไถ ដឹកស្មៅឲ្យគោក្របីក៏រកបានเด้อบัด ติดต่อได้ที่ 0906667863 นะครับ รถอยู่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ ไปส่งถึงคอกวัวนะครับ พี่ชายรออยู่แล้วนะครับ ผมก็ดำเนินการส่งให้ถึงบ้านนะครับ ที่อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่ๆ ที่ต้องการรถไถก็ติดต่อ 0906667863 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ អរគុណម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់គ្នាផងเด้อ បាទ ដែលបានមើលបានស្ដាប់ថ្ងៃនេះ ขอบคุณបាទ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ จุงกะ បាទ สวัสดีครับ
กดรากระหอบเอง